สวัสดีครับผมเตอร์ วีระเทพ ป้อมพันธุ์นะครับจากสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ ตอนแรกนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วเล่นฟุตซอลมาก่อนก็คือเหมือนเล่นแบบว่าเล่นเหมือนแบบเตะบอลเล่นๆกับเพื่อนเนี้ยแต่ส่วนใหญ่แบบเพื่อนก็ชอบฟุตซอลกันเพราะว่าจังหวัดนนท์เนี่ยเมื่อก่อนค่อนข้างมีชื่อเสียงทางด้านฟุตซอลเราก็เลยเริ่มเล่นจากตรงนั้นครับชอบดูฟุตบอลจริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะถ้าเล่นฟุตซอลไม่เคยดูฟุตบอลเลยด้วยซ้ำถ้ามาดูจริงๆก็อาจจะเป็นช่วงม.ปลายตอนย้ายมาอยู่ปทุมคงคาไอดอลตอนนั้นเลยเด็กๆน่าเป็นเจอราร์ดก็คือก็ต้องเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วใช่ครับตอนนั้นก็ติดตามแล้วก็ด้วยพ่อด้วยครับพ่อชอบลิเวอร์พูลก็เลยแบบว่าติดตามตามพ่อแล้วก็เวลามีบอลแข่งอะไรเนี้ยพ่อก็ชอบดูเราก็แบบตื่นมาดูกับเขาด้วย ตอนแรกอะผมมาเข้าโครงการฟุตซอลของจุฬาแต่รอบแรกอะผมเข้าไม่ได้เพราะว่าคะแนนอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้มันไม่ถึงผู้ใหญ่ที่เขาสนิทกับพ่อครับเขารู้ว่าผมมาเข้าฟุตซอลไม่ได้ในรอบแรกเขาก็เลยบอกเอ้ยนั้นลองมาเล่นฟุตบอลไหมมาลองเข้าฟุตบอลไหมโครงการฟุตบอลไหมแล้วก็ลองมาเปลี่ยนไปเล่นฟุตบอลของจามจุรีอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นผมก็ได้เปลี่ยนเราก็เข้าฟุตซอลไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนไปเล่นฟุตบอลใหญ่แทนเลยครับ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าอยากเป็นครูหรอกเพราะว่าที่จริงอะผมชอบถ่ายรูปมากกว่าแล้วคือตอนนั้นเลือกนิเทศเป็นอันดับแรกแต่ก็เราเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าถ้าเราเข้าทางโครงการฟุตบอลของจุฬาครับ มันจะมีเหมือน2คณะที่เขาแบบให้เราเข้าก็คือครุศาสตร์กับวิกีฬาซึ่งตอนนั้นพอเราคะแนนเข้าไปก็ได้เป็นคณะครุศาสตร์ช่วงนั้นฝึกสอนมันผมเรียนครุศาสตร์สุขศึกษาพละศึกษาก็คือฝึกสอนก็เหมือนครูจริงๆเลยครับเพราะว่าต้องฝึกสอน2เทอมก็คือปีหนึ่งเต็มๆเลย ช่วงนั้นก็จะเหนื่อยๆหน่อยเพราะว่าต้องแบบเช้าก็ต้องไปสอนเหมือนครูปกติแล้วก็ช่วงบ่ายก็ต้องรีบมาซ้อมซึ่งช่วงนั้นมันแบบรู้สึกสอนคนมันเวลาเราเหมือนเราได้พูดสิ่งที่แบบว่าที่มันถูกต้องหรือว่าสิ่งอะไรมันก็ทำให้เราเหมือนรู้สึกแบบว่าเอ้ยเราแบบดีใจรู้สึกภูมิใจแบบอย่างน้อยเราได้บอกเขาในสิ่งที่ดีอะไรเงี้ยถ้าเราแบบตัวเรายังไม่ดีอ่ะแล้วเราไปสอนคนอื่นอ่ะมันจะดีได้ไงเงี้ยมันก็ทำให้แบบการใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนเราก็ต้องเหมือนเป็นแบบอย่างให้เขาเห็นแล้วก็ทั้งในการเล่นฟุตบอลอ่ะมันทำให้ผมแบบมองอะไรหลายอย่างมากขึ้นแบบเราอ่ะต้องแบบผลักดันตัวเองให้มากขึ้นแบบให้มากกว่าตอนที่เราคิดเหมือนเด็กตอนที่เราสอนอะไรเงี้ยครับ คือตอนนั้นนะครับทีมจุฬาทีมฟุตบอลจุฬาเขามีผู้จัดการทีมเขาก็คือพี่เต็งมนตรีเครือวันใช่ไหมครับเขามาบอกผมว่าแบบมีทางเมืองทองติดต่อมาแบบเราสนใจไหมซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ได้ลังเลเลยก็คือตัดสินใจมาเลยเพราะว่ามันเป็นทีมที่ผมรักตั้งแต่เด็กๆด้วยครับต้องบอกก่อนเพราะว่าตอนแรกผมเมื่อก่อนเคยมาที่เมืองทองแต่คือไม่ได้มาดูบอลนะหมายถึงแบบว่ามาเที่ยวอะไรเงี้ยตามฮอแบบมาดูของแล้วเหมือนแบบเราขับรถผ่านเงี้ยแล้วเห็นแบบสนามที่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบสนามมันใหญ่กว่าฟุตซอลนะแบบมันดูแบบยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบเริ่มชอบแล้วเป็นทีมที่แบบว่าเหมือนใกล้บ้านเราด้วยก็เลยแบบเริ่มติดตามมันตั้งแต่ตอนนั้นครับตอนนั้นก็ตกใจนะครับเพราะว่าไม่คิดว่าแบบจากเราเล่นจากตรงนั้นแล้วแบบเราเหมือนแบบก้าวกระโดดขึ้นมาถึงแบบในทีมที่แบบว่าระดับประเทศเลยแบบอะไรเงี้ยก็คือแบบตกใจมากๆแต่เราก็แบบไม่ได้ปฏิเสธก็คือมาเลยซึ่งตอนนั้นอ่ะตอนแรกผมรู้ข่าวมาว่าคือแบบเมืองทองอยากได้เราตั้งแต่ปี2แล้วอะไรเงี้ยแต่คือแบบตอนนั้นแบบทางจุฬาไม่ปล่อยก็เพราะว่าถ้าสมมติว่าปล่อยมาก็เหมือนแบบเราอาจจะไม่มีเวลาเรียนก็อาจทำให้เราเรียนไม่จบซึ่งตอนนั้นทางจุฬาปล่อยก็คือตอนผมอยู่ปี4แล้วครับช่วงเข้าฝึกสอนแล้ว ก็เลยแบบตัดสินใจมาที่นี่เลยตอนนั้นมาใหม่ๆก็เลยเหมือนเป็นเด็กคนหนึ่งเลยแบบเด็กแบบ เพราะว่าตอนนั้นแบบมีแต่รุ่นพี่ทั้งพี่มุ้ยพี่ตังหลายๆคนที่แบบซูเปอร์สตาร์นะพี่ซึ่งแบบว่าตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าผมมาโคตรอยากเล่นเลยเพราะว่าสักครั้งหนึ่งอ่ะเหมือนได้เล่นกับ ไอดอลของเราเงี้ยพี่แบบคนที่เราแบบว่าอยากเล่นด้วยตั้งนานอ่ะ เราก็แบบเหมือนแบบผลักดันตัวเองซึ่งแบบช่วงแรกก็อาจจะไม่ค่อยได้รับ โอกาสอะไรซึ่งอาจจะเป็นเพราะผลงานของเราทั้งการซ้อมด้วยมันอาจจะไม่ดีเพราะว่าเราอาจจะเก่งๆมาใหม่ๆซึ่งมันเป็นก้าวกระโดดที่แบบว่าผมคิดว่ามันสูงมากๆซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกท้อนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากย้ายทีมอ่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะเราคิดว่าเราอ่ะผมอยากอยู่ที่นี่ผมไม่อยากไปไหนแบบว่าถ้าแบบผมว่าอยากอยู่ที่นี่ตลอดแบบไม่อยากเป็นไปได้ก็คือไม่อยากย้ายไปที่ไหนเลยแต่แบบว่าถ้าถามว่าท้อไหมผมไม่คิดที่จะท้อเพราะว่าตอนนั้นอ่ะแบบมีรุ่นพี่หลายๆคนก็จริงอ่ะแต่แบบมันเหมือนแบบมันเป็นแรงผลักดันทำให้เราแบบว่า ให้เราผลักดันตัวเองแบบให้มากขึ้นเพื่อที่แบบได้เล่นกับพวกเขาหรือว่า ได้เล่นกับพวกเขาแล้วก็แบบทำผลงานให้มันดีเพื่อสโมสรเนี่ยแล้วก็แบบว่าคือตอนนั้นอะผมเข้ามาแล้วผมใฝ่ฝันว่าผมแบบอยากเล่นแบบมากๆเพราะว่าผมอยากเล่นกับพวกพี่ซูเปอร์สตาร์มากๆอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบทำให้ผมไม่ได้รู้สึกท้ออะไร หลังจากนั้นก็คือเหมือนแบบตั้งแต่ปีเนี่ยที่ผ่านมาช่วงก่อนโควิดอ่ะก็คือก็เริ่มได้ลงบ้างแล้วได้แบบเป็นตัวจริงแล้วแล้วก็ผลงานก็แบบทำได้ดีอะไรเงี้ยครับเขาก็แบบเริ่มขึ้นมาได้เล่นเรื่อยๆแบบขึ้นมาเล่นตลอดตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็มีชื่อติดทีมชาติช่วงนั้น FIFA Day ก็คือเหมือนแบบไปฝึกซ้อมแล้วก็อุ่นเครื่องอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนแบบ มันก็พอเราแบบกลับไปคิดถึงตัวเองในตอนที่แบบเข้ามาใหม่ๆดีนะแบบที่เราไม่ท้อไม่อะไรเงี้ยเราก็ยังสู้จนแบบมีทุกวันนี้แบบ เราใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วว่าถ้าแบบมีชื่อติดทีมชาติเนี่ยมันคงแบบว่า เป็นความภาคภูมิใจแบบอย่างน้อยอ่ะไม่ความภาคภูมิใจของเราอาจจะยังไม่ได้มากขนาดนั้นแต่อย่างน้อยก็แบบพ่อกับแม่เราเงี้ยหรือว่าครอบครัวเราเขาอาจจะเฮ้ยแบบเขาชื่นใจนะเขาภูมิใจนะที่แบบว่าเอ้ยตัวเรามีชื่อติดทีมชาติเนี่ยตอนนั้นก็รู้สึกดีใจ ตอนนี้ครับฟอร์มก็เล่นก็รู้สึกก็พอใจแต่ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่ารู้สึกอยากทำให้มันดีกว่านี้แต่ช่วงนี้มันก็ ยังไม่ได้โชว์ผลงานเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่รู้กันก็คือช่วงโควิดอะไรเงี้ยก็เลยแบบยังไม่ได้โชว์ศักยภาพออกมาแต่ก็ตอนนี้ก็พยายามทำการฝึกซ้อมเนี่ยให้มันเต็มที่แล้วก็มีอะไรผิดพลาดก็พยายามปรับแล้วก็คิดว่าถ้าแบบ หมดโควิดไปแล้วก็ได้กลับมาแข่งอีกก็คงแบบจะแบบทำให้มันดีมากๆขึ้นถ้าเป้าหมายกับเอาของกับทีมแล้วก็ทีมก็คือผมก็อยากพาทีมไปอยู่ในระดับที่แบบมันดีที่สุดเท่าแบบที่พวกเราทำได้ก็คือแบบอยากทำผลงานให้แบบทุกๆนัดดีเพราะว่าตอนนี้คือเราแบบเรามองเป็นแต่ละนัดไปนะครับเพราะว่าแต่ละทีมก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีศักยภาพมากแบบ ตอนนี้ก็คือไทยลีกอย่างที่รู้มันแบบไม่มีทีมไหนที่แบบโดดหรืออะไรไปอ่ะก็คือแบบศักยภาพมันเท่ากันหมดนะครับก็เลยมองนะแต่นะก็เลยแบบอยากทำให้แบบว่าลำดับหรือแบบว่าผลงานของทีมอ่ะให้มันดีขึ้นเท่าที่แบบพวกเราจะทำได้แล้วก็ผลงานส่วนตัวก็อยากมีชื่อติดทีมชาติอีกอยากแข่งเป็นแบบรายการแบบจริงๆจังอะไรเงี้ยแล้วก็ทำผลงานตัวเองเนี่ยเพื่อให้ทีมเมืองทองเนี่ยแบบไปอยู่ในระดับที่ดีแล้วก็ถ้าเป็นไปได้จริงๆอะผมก็อยากไปแบบไปเล่นพวกเจลีกพวกอะไรลีกต่างประเทศอะไรก็ได้ครับมันอยากผมแบบ อยากให้มันท้าทายชอบความท้าทายเงี้ยเหมือนแบบเราได้พัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็จะทำให้มันดีที่สุดก็ อยากขอบคุณนะครับแฟนบอลทุกคนแล้วก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามเชียร์พวกเราแล้วก็ขอให้แบบ อดทนรออีกนิดนะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเชื่อว่าถ้าแบบหมดนี้ไปเราก็คงกลับมาได้สนุกกันนะครับแล้วก็พวกเราก็จะทำผลงานให้มันดีที่สุดแล้วก็ จะเต็มที่ทุกครั้งแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบคอยให้กำลังใจมาตลอดแล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่แบบนี้ไปนานๆครับ